ไปกับคนสวย
เอา
รีบจะเด็ก
ถ่ายมั่งญาติเราก็ถ่ายมาหมดแล้วนะอ่ะโอเคนะจ๊ะ
ยังไงอ่ะ
อ่า
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
เอามาถ่ายแล้วยี่สิบบาทเร็วยี่สิบบาทเร็ว
ได้หรอ ไอ้เนี้ย เจ๊มาเจ๊มา
เออ
โอเคโอเค
เออ
ได้ละ
ประมาณได้ยังไม่น้องตัวกล้อง
จ้า ขอถ่ายนะคะขอถ่ายได้เลยเจ้า
มามาหมอไปยัง
ก็ได้นะคะ
น้ำฟ้าเจ้า
จ้าน้องน้ำฟ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า
ได้ละได้ละ ต้องยิ้มมากครับทำไมยิ้มมากฟันคนก็ไม่มี
อีดอกทอง กูจะบอกกับเจ๊จุกเจ้าหนาเลยในชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นละ
ต้องยิ้มมากฟันไม่มีอ่ะ
ขออนุญาตนะครับป้ารัตนา
ป้าป้าป้าให้น้องถ่ายก่อน
โอเค
ขอบคุณนะเจ้า สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแต่ในทีวี
คนคนเดียวนะคะคนนี้ไม่ใช่นะคะคนนี้สวยจริงคนนี้ไม่ใช่คนนี้ขี้เหร่ คนนี้ขี้เหร่ค่ะคนนี้ขี้เหร่คนนี้คนนี้คนนี้
แต่อีเนี่ยอีคนนี้ไม่ใช่บ้านฉันเลยเป็นเป็นมนุษย์ที่ ร้ายกาจ เย่อหยิ่งจองหองตายเร็ว
เจ๊มาถ่ายรูป
เดี๋ยวพ่อตกใจ
ขอบคุณเจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตเนาะ
ขอบคุณเจ้า
ขอขอลูกเสื้อไทยครับ
ได้อ่ะ
อ๋อลูกเสื้อไทย
ได้เจ้าได้
เออ
แจกมาทุกคนได้ป่ะ
เดียว
ได้เจ้าอ่ะ
ไม่ได้นะมันมันมันนะหันแต่ตำรวจนะ
อันหนึ่งสอง เอาเดี๋ยวทำอันนะคะ
อันนั้นหาย
อันนี้ของปีผลของแก้วได้ละ
อ๋อ
สักกำนะคะ ปิงปอง อันหนึ่งสอง
มามามาถ่ายกับใครมา มามาลูกมา
อย่ากัดคอเด็กนะป้านะอย่ากัดคอเด็กนะเด็กยังน้อยอยู่
กูไม่ได้กัดแล้วนะ
ป้ารัตนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะ
เจ้าวันนี้เจ้า เดี๋ยวเขาจะวันนี้เจ้า
เหมือนในทีวีเนาะ
คุณโนดเป็นตำรวจ
ป้าอย่าไปขโมยของเขานะเขามาถ่ายรูปนะอย่าขโมยของเขาไม่ได้นะ
ที่นี่แต่งเรื่องไม่ใช่ญาติฉันเลยค่ะฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
อย่าขโมยของเขานะมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะ ขโมยของเขาไม่ได้นะ
ทุกคนอย่าฟังนะดิฉันเป็นพยาบาลอีนี่เป็นที่ขี้ข้าไปอยู่บ้านฉัน
อันอันนี้อันนี้ก็อะไรเจ้า
เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาก็บังเกิดแล้วพระสงฆ์บอกเรา
นี่เลยหมดเลย
โอเค
อ้าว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 จะขโมยแก้วมังกรเขาอีก
อันนี้เป็นสี่สิบตะกี้เป็นหกสิบห้าไหมคะ
ขโมยไม่ได้
นี่นี่แต่งเรื่องนะดิฉันเป็นพยาบาล
เจ้า
ซื้อเขาขโมยของเขาไม่ได้
นี่มาปากจัดอย่างนี้ฉันไม่ได้ขโมยเลยนะ ฉันเป็นน้องพี่โนดที่เป็นตำรวจ
ซื้อขนมปังแกก่อน
หมอส่งมา
ไปไปไป ดูแลเจนะ
หมอส่งมา
จ้าจ้า เอาขนมปังให้ป้าก่อน
ซื้อเขานะขนมปังมีตังค์ซื้อเขาหรือเปล่า
นี่เขาซื้อให้เนี่ย
กระเป๋าตังค์พกมาทำไมเนี่ย
อีช้างเย็ด
อันนี้หวานใช่ไหม โอ้ ให้ช้างมาเย็ดแล้ว
นี่ดิฉันเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงพี่โนดเป็นตำรวจ
พกมาน่ะ พกมาต้องซื้อเขา
อีนี่เป็นชาวบ้านมาพักบ้านฉันมานั่งบงการฉัน
อันนี้อย่างเจ้า
พกกระเป๋าตังค์มาต้องซื้อเขาไม่ใช่อิ่มจังตังอยู่ครบ
ไม่ต้องมาว่ากูละ
ได้เลยเจ้าได้เลย
รอดูตลอด
อย่าไปกัดคอป้าเขานะอย่าไปกัดคอป้าเขานะ
อันนี้หวาน
อีสัตว์ บังอาจเรามากนะเราเป็นพยาบาลนะ
บังอาจ บังอาจ
พี่โนดเป็นตำรวจ
ได้ค่ะได้เลย
ไม่ต้องยิ้มมากฟันคนไม่มีเรื่องยิ้มมากเวลาถ่ายรูปอายเขา
มาแม่เข้าแต่ฉัน มาป้ามา ได้กับเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า เอามา
เอาเอาเอาข้างหลังขโมยหยิบอะไรน่ะ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
อะไรอะหยิบอะไรอะ
ดูของเก่ากูเลยอี
ป้ามะนาวเราหมดยัง
หยิบอะไรอะ
ป้าจ๋ามะมะนาวเราหมดยัง มะนาวเรามีใช่ไหม
นี่นี่นี่ดูดิเอาอะไรมาใส่เปล่าขนมอะ
โอ๊ย อีสัตว์ ดิฉันเป็นพยาบาลฉันรู้อะไรที่ถูกต้อง พี่โนดเป็นตำรวจบ้านจริงของฉันน่ะ
เจ๊จ๋า เจ๊เจ๊
ตลาดไป
ขอบคุณเจ้า
ตลาดอะไร
เนี่ยดูซื้อให้เจ๊นะเนี่ย มะนาวมะนาวเอาไหมคะ เท่าใดเจ้า คนเมือง คนสันทรายเจ้า
คนเมือง
คนนี้ไร้กาจกับเรา
เจ้าบ้านทางใดเจ้า
อยู่ไม่ย่อย
อยู่ไม่ย่อย
เจ้า
นี่นี่นี่อย่าขโมยขนมเขาให้ซื้อของเขา
เท่าใดเจ้า
กูไม่ได้ขโมยหรอกอีนี่ปากไม่ดีเลยป้า ดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจเขาทำอะไรถูกต้องกันอีนี่เป็นชาวบ้านมาอยู่ฉันแล้วว่าฉันทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณเจ้าเป็นร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวจะบอกให้คุยกับ
ขอบคุณเจ้า
มีกระเป๋าตังค์นะ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ยแต่ไม่เคยออกหรอกพกไปงั้นแหละ
เออมันแต่งเรื่อง
เลยจะฟักอะไรสักอย่างเลย ขยันพกตังค์
อืมจะใครด่าเจ๊ไม่ได้ ใครด่าเจ๊ไม่ได้
ดีได้ซื้ออะไรอีกไหม
ก็เดี๋ยวซื้อน้ำแดงให้เจ๊ใส่น้ำแข็งไง
โอเค
อ่ะ
ตังค์กลับบ้านพอแล้วพอแล้วเยอะแยะเยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้วไม่ต้องซื้อแล้วพอ
อายุไปเลย เอา น้ำแดงใส่น้ำแข็ง
อีควายดอง ไปอยู่ที่อื่นนะที่บ้านฉันมันเอ่ยปากด่าว่าฉันตลอดชีวิต พี่ชายฉันเป็นตำรวจคือพี่โนด
เอากลับกลับกลับไม่ต้องซื้อแล้วพอแล้ว เงินไม่ฟักเลยอะเอาอย่างเดียวอะ อะไรอะไรมีอะไรมีอะไรจะฟ้องอีกมีอะไรจะฟ้องอีก
เขาจะอยู่แล้วเนี่ย
มีอะไรจะฟ้อง
อีดอกทอง
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
ทนไม่ได้แล้วนะ
เต็มหน้าเลยคันนี้
เดี๋ยวกูจะบอกเจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานในมาโนด รัตนาวัฒนา สายลุงมีแฟนเป็นตำรวจเยอะ
มีใครมีใครก็ถามไหมเนี่ย มีใครถามประวัติคุณไหมอ่ะ
นี่พูดให้เขาฟัง มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ
มา มา
พี่เจ๊คือไงอ่ะเจ๊ถือไว้เจ๊ถือไว้
เขาดูน้ำไปดิหิวน้ำ
ทำไมเจ๊อย่างนี้อ่ะ
อีช้างเย็ด
คอแห้ง
นี่มันไล่กาดกับฉันมากนะดิฉันเป็นพยาบาลมันเป็นคนธรรมดาแต่เลอะเลือนฉันมาก ฉันเป็นน้องพี่โนด
เจ๊แล้วเจ๊แล้วถ่ายให้พี่ก็ได้เจ๊จ๋ามาเร็ว
อ่ะเปลี่ยนใจไม่เอาละ
หนึ่งสอง
เออ
นี่กูจะบอกกับตำรวจเลยนะ
เอาไม่เอาละอิ่มละ
นี่ดูกูไม่จิบละ
โน้ตโน้ตเออเออโน้ตขอถ่ายขอถ่าย
ได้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 
เดี๋ยวคุยกับพี่โนดพี่โนดจะมากับตำรวจเยอะเลยเป็นจิ๊บ
ไอ้เจ้า ได้เจ้าได้เจ้า เอาไม่เอาละไม่เอาละ
กูไม่อยู่มึงหรอกอีควายดอง โอ้ย
โอ้ยโอ้ยว่ะ
ดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจนะ
ไม่ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มมากไม่ต้องยิ้มมากฟันไม่มีบนอ่ะไม่ต้องยิ้มมาก
อีนี่ไม่ใช่คนบ้านฉันเลยอีดอกทอง
นะไม่ต้องไม่ต้องยิ้มมากนะอายเขา
ขออนุญาตค่ะ
โอเคโอเค
อยากเห็นหน้าจริงๆอ่ะเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
สวยจังเลย